สวัสดียามสายๆของประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้มีนาจะมาคุยเรื่อง ฝรั่งมีสิทธิ์ครอบครองที่ดินในประเทศไทยหรือเปล่าคะ เมื่อวานนี้ก็มีนาก็ไปทะเลาะไปเถียงกับคนที่เขามาออก Facebook นะคะ เขาบอกว่าฝรั่งมีสิทธิ์ที่จะครอบครองแผ่นดินไทยนะคะ ไม่จริงนะคะ ฝรั่งไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองแผ่นดินไทยนะคะ ฝรั่งมีสิทธิ์ แต่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองนะคะ ตรงนี้ต้องฟังแล้วก็ต้องแยกแยะให้ดีนะคะ เขามีสิทธิ์นะคะ ถ้าเขาเป็นสามีเรา หรือเป็นผู้เช่าเขามีสิทธิ์ แต่ไม่สามารถครอบครองแผ่นดินไทยได้นะคะ ไม่ว่าจะประเทศเอเชียหรือประเทศไหนก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครมีสิทธิ์เข้ามาซื้อที่ประเทศไทยได้นะคะ ฟังให้เข้าใจตรงนี้นะคะ ต่างชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองแผ่นดินไทย แต่เขามีสิทธิ์แบบอย่างที่ว่าในกรณีเช่าค่ะ เช่า คือ เคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าฝรั่งไปเช่าบริษัทเช่านู่นเช่านี่เราจะมีคนไทยคือก็ทำสัญญาต่อกัน แล้วก็สิบปียี่สิบปีห้าสิบปีก็พูดไป คือทำสัญญาเช่า แล้วสัญญาเช่าเหล่านี้นะคะ ก็ใช่ว่าจะ มาเขียนกันธรรมดามี พยานแค่นี้มันไม่มันไม่ไม่ได้นะคะ จะทำให้มันรอบคอบทุกอย่างก็คือต้องใช้ทนายนะคะ ทนาย มีนาก็ไปถกเถียงกับเขามานะคะ ก็เหมือนกับว่าเมื่อวานนี้เขาก็ควันออกหูนะคะ แต่มีนาก็อยากจะบอกเขาว่าคุณต้องพูดให้เข้าใจนะว่าฝรั่งมีสิทธิ์แบบไหน ทีนี้ถ้าพูดผิดว่าฝรั่งมีสิทธิ์ฝรั่งเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ เราต้องบอกให้ถูกว่ามีสิทธิ์แบบไหน มีสิทธิ์ครอบครองไหม แต่เขาบอกว่ามีสิทธิ์ครอบครองไม่ ฝรั่งครอบไม่มีสิทธิ์ครอบครองแผ่นดินไทยนะคะ เขามีสิทธิ์เฉพาะเช่าว่าสัญญาเขาเช่านานแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็มาดื่มกาแฟที่ใส่หมวกก็คือว่า แสงแรงมากเลยค่ะ ในกรณีที่เราเป็นภรรยาฝรั่งนะคะ สมมติเรามีที่มีบ้านที่ประเทศไทย มีโฉนดไปซื้อร่วมกัน เออเอาเงินฝรั่งไปซื้อ ทีนี้ในโฉนดนะคะ ไม่มีปักชื่อว่าฝรั่งเป็นเจ้าของที่นะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์นะคะ ทีนี้ ถ้าเรากลัวว่าฝรั่งหรือกลัวว่าจะมีปัญหากันหรือทำเอกสารบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้แบบว่าไว้ใจซึ่งกันและกัน ก็คือเราจะต้องไปหาทนายนะคะ ไปหาทนายแล้วก็ให้ทนายร่างเอกสารออกมา มันจะรวมทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดสามชุดนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆคือทุกคนจะได้อย่างละชุดอย่างละชุดทนายอีกชุดหนึ่งนะคะว่า ฝรั่งน่ะเขาสามารถที่จะอยู่บ้านกับเราบ้านเมืองไทยอยู่กับเราได้จนวันสุดท้าย แต่เขาไม่สามารถที่จะครอบครองมรดกเขาเราได้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะครอบครองมรดกเขาหรือเขาเรียกว่า โฉนดที่ดินนะคะ ฝรั่งไม่สามารถลงชื่อด้านหลังในโฉนดที่ดินว่าเขาเป็นเจ้าของนะคะ คือสัญญาอันนี้จะเป็นสัญญาแยกออกมาต่างหากต้องเข้าพบทนายนะคะ แล้วก็ไปคุยกันว่าเออสามีเรานะเขามีสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้นะตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นอะไรขึ้นมาเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่ออะไรแบบนี้นะคะ แต่กฎหมายตรงที่ว่า ฝรั่งถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตสมมตินะกรณีที่เราเสียชีวิตไปแล้วนะ มีนาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าฝรั่งมีสิทธิ์ขายหรือเปล่า เหมือนกับว่าฝรั่งไม่มีสิทธิ์ขายค่ะ เพราะว่าชื่อไม่ได้อยู่ที่เอ่อ โฉนดที่ดินนะคะ ชื่อฝรั่งไม่ได้อยู่ ก็เหมือนแค่ว่าก็อยู่กันแค่ตรงนั้นนะคะ อยู่กันแค่ตรงนั้นนะคะ จากไปก็จากไปนะคะ ก็จะบอกว่าฝรั่งไม่มีสิทธิ์ครอบครองแผ่นดินไทยนะคะ ต้องเข้าใจเสียใหม่นะคะ ใครที่คิดว่าโอ้ฝรั่งมีสิทธิ์ครอบครองแต่งงานหรือฝรั่งที่หัวหมอบางคนอยากมีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ในแผ่นดินไทยไม่มีสิทธิ์นะคะ ตอนที่อยู่ร่วมกันก็รู้ถ้ารู้ว่าเราจะตายวันไหนจากกันวันไหน เราก็รีบขายขายรีบกินเงินนะคะ มันจะได้ ไม่เสียเปล่าตรงนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าภรรยาเสียไปแล้วฝรั่งก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขายที่นะคะ เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของที่นะคะ เขาเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยที่เข้ามาในโฉนดเอ่อทะเบียนบ้านพูดผิดค่ะ ที่เข้ามาในทะเบียนบ้านไทยเป็นผู้อาศัยนะคะ แต่ไม่ใช่เจ้าของโฉนดที่ดินนะคะ ต้องเข้าใจนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็คือ บางทีก็ มานั่งถกเถียงก็ยังมีหลายคนที่มานั่งเถียงกันอยู่เรื่องนี้นะคะ ก็คือจะทำอะไรก็ผ่านทนายดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มีนาก็เพิ่งผ่านมาได้สองปีที่แล้วนะคะ มีนาก็มีที่มีบ้านมีสวนมีนาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็คิดว่า อีกห้าปีเอ่อสิบปีจะลงไปอยู่เมืองไทย ก็มีนาก็คิดอยู่ว่าเออจะไปขายที่ขายไร่ขายนาขายให้หมดค่ะ ที่มีอยู่ เสร็จแล้วก็เงินมาฝากแล้วก็กินอยู่นะคะ แล้วก็ มีสวนติดบ้านกว้าง ก็คิดว่าอนาคตก็จะไปทำพินัยกรรมไว้ให้ทาง วัดโฉนดหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราสองคนคนใดคนหนึ่งเป็นคนสุดท้าย คือตรงนี้จะยกให้เป็นวัดเลยค่ะ คือให้วัดจัดการตรงนั้นเลยนะคะ จัดการเรื่องทำ ทำตรงนั้นเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่ามีนาอยู่เมืองไทยมีนาก็ไม่มีใครที่จะรับมรดกต่อนะคะ แล้วก็ลูกมีนาอยู่ที่นี่สามคนเยอรมัน ถ้าเป็น ที่กับบ้านเพียงแค่ไร่สองไร่ตรงนั้นที่เราอยู่อนาคตลูกก็คงไม่ลงไปไปวิ่งเรื่องเอานะคะ เพราะว่าการวิ่งเรื่องของฝรั่งใช้เงินที่สูงมากไม่คุ้มค่ะ ก็เลยจะคิดว่าเออจะบั้นปลายสุดท้ายจะทำพินัยกรรมไว้ให้ทางวัดยกให้กับทางวัดเลยนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงชาวบ้านก็ทำบุญเราเนาะแล้วก็ยกให้ทางวัดไปเลย แล้วก็ยังไงก็ ไม่เดือดร้อนใครค่ะ ก็คือทางวัดก็จะขายจะปล่อยยังไงก็แล้วแต่ค่ะนะคะ นี่คือมีนาคิดว่ามีนาวางแผนไว้วันข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะ ก็คือจบกันแล้วนะคะ จบจบหมดแล้วค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าเราไม่จบแล้วก็เงินเราก็ไม่มีเก็บค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เงินเราจะไม่มีเก็บ เดี๋ยวคนนู้นคนนี้คนนั้น คือแม่มีลูกแปดคนเก้าคนเนาะไหนจะพ่อไหนจะแม่ ก็คือมันตึงหมดแล้วค่ะ มันตึงหมดแล้วนะคะ ก็เลย ทุกวันนี้ก็ขออยู่อย่างเงียบๆคนเดียวอยู่กับสามีอยู่กับลูกนี่นะคะ ชีวิตสาวไทยในต่างแดน ทุกวันนี้มีนาอยู่ต่างแดนก็ไม่ได้มี เพื่อนมากมายนะคะ ก็เนี่ยอยู่คนเดียวร้อยๆ ชีวิตสบายๆบ้านนอก เอาอะไรมากมายคะ ตื่นเช้ามาไปทำงานกลับบ้าน ซื้อกับข้าวทำกับข้าวดูลูกดูสามีนี่คือชีวิตที่ มีนามีความสุขนะคะ เพื่อนเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะ มีมากก็ไม่ดี มีก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ แต่มีนาจะเอาสังคมครอบครัวมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็มีแต่สามีกับลูกที่ดูแลเรานะคะ เพื่อนและครอบครัวข้างนอกไม่ได้มาดูแลเรานะคะ ก็ จะมาพูดเรื่องที่ดินก็เลยเลื่อยเปื่อยไปอีกยาวเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนก็เลยมาทานจิบกาแฟ นี่ก็ถือกาแฟไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจิบก่อนนะคะ กาแฟร้อนๆ ถ้วยที่สองยามสายๆค่ะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมีนาจะมาคุยเรื่อง เอ่อ ที่ดินนะคะ ที่ดินสาวไทยชอบไปสร้างบ้านไว้ที่เมืองไทย แล้วผลสุดท้ายแล้วก็ตกไปเป็นของญาติพี่น้องตกไปเป็นของแม่โดนเขายึดเอามั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็ ต้องกลับมาอยู่ต่างประเทศอยู่อย่างเดียวดายอยู่แบบคนจนๆตอนแข็งแรงตอนรวยตอนมีนี่ส่งเงินไปให้เขาหมดแหละทางเมืองไทยมีเท่าไหร่ให้เขาหมด พอคิดหวังจะไปอยู่เมืองไทยเขาไม่ให้อยู่ด้วยไม่มีเงินเขาก็ไม่มีใครเขาเอานะคะ แล้วก็ต้องกลับมาอยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมอยู่แบบไร้ญาติ ชีวิตสาวไทยหลายคนก็เป็นที่น่าสงสารนะคะ มีนาก็รู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแต่ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังค่อยยังช่วยยังพอสะสมเก็บเงินเอาไว้ได้นะคะเพราะกะว่าสิบปีก็ จะไปอยู่เมืองไทยเหมือนกันค่ะ เพราะว่า จะขอใช้ชีวิตที่สงบนะคะสงบ นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมีนานะคะวันนี้ก็มาเม้าท์มอยก็คุยกันไปนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ออกนอกบ้านหาคลิปหาอะไรนะคะก็เลยมานั่งคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะคะมาทักทายและรู้จักกันนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมีนานะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ